สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Whisper of Legend อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางลงใต้ไปสัมผัสกับเรื่องราวความรักอันน่าเศร้า และเป็นตำนานที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสงขลาครับ นั่นก็คือนางเงือกหาดสมิหลาครับ คุณเคยไปเที่ยวหาดสมิหลาจังหวัดสงขลาไหมครับ ที่นั่นมีรูปปั้นนางเงือกทองเหลืองตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ริมหาดเลยใช่ไหมครับ หลายคนอาจจะเคยถ่ายรูปกับท่านมาแล้ว แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าเบื้องหลังรูปปั้นที่สวยงามนั้น มีเรื่องราวความรักต้องห้ามที่กินใจซ่อนอยู่ แล้วนางเงือกท่านนี้เป็นใครทำไมถึงมาอยู่ที่หาดสมิหลา แล้วตำนานความรักของเธอเป็นมายังไง วันนี้เราจะมาไขปริศนาไปพร้อมๆกันครับ นางเงือกหาดสมิหลา สัญลักษณ์แห่งความรักอันเป็นนิรันดร์ เอาละครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับตำนานของนางเงือกหาดสมิหลากันก่อนนะครับ เรื่องราวของท่านเนี่ยเป็นนิทานพื้นบ้านที่เล่าสืบต่อกันมาอย่างยาวนานในพื้นที่จังหวัดสงขลาครับ โดยเฉพาะบริเวณหาดสมิหลาที่เป็นหาดชายอันงดงามและโด่งดังของจังหวัดนี้ครับ ตำนานเล่าว่าจาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนางเงือกสาวแสนสวยตนหนึ่งครับ เธอมีผมยาวสลวย เกล็ดปลาเป็นประกายสีทองอร่าม ว่ายน้ำมาเล่นน้ำที่หาดสมิหลาเป็นประจำครับ เธอชอบออกมานั่งหวีผมอยู่บนโขดหินริมทะเล พร้อมกับมองดูวิถีชีวิตของผู้คนบนฝั่งด้วยความสนใจครับ และวันหนึ่งครับ มีชายหนุ่มชาวประมงรูปงามคนหนึ่งพายเรือออกมาหาปลา แล้วก็ได้เห็นนางเงือกกำลังนั่งหวีผมอยู่บนโขดหินครับ เขาตกตะลึงในความงามของนางเงือกมากครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชายหนุ่มก็จะพายเรือมาที่หาดแห่งนี้บ่อยๆ เพื่อหวังจะได้พบกับนางเงือกอีกครั้ง และทุกครั้งที่พบกัน พวกเขาก็จะเฝ้ามองกันและกันด้วยความรู้สึกที่พิเศษครับ ความรักก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ ระหว่างมนุษย์กับเงือกครับ แต่ก็เป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าพวกเขาอยู่กันคนละโลก การใช้ชีวิตก็แตกต่างกันราวกับฟ้ากับเหว นางเงือกไม่สามารถขึ้นมาอยู่บนบกได้นานๆ ส่วนชายหนุ่มก็ไม่สามารถลงไปใช้ชีวิตในน้ำได้เช่นกันครับ เรื่องราวของความรักต้องห้ามนี้ดำเนินไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งครับ ชายหนุ่มได้รวบรวมความกล้า เอ่ยปากชวนให้นางเงือกขึ้นมาใช้ชีวิตอยู่บนบกด้วยกันครับ นางเงือกเสียใจมากครับ เพราะเธอรู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้ เธอไม่สามารถทิ้งชีวิตในทะเล และไม่สามารถหายใจบนบกได้นานๆ ด้วยความรักและความเจ็บปวดที่ต้องพรากจากกัน นางเงือกก็เลยมอบปิ่นปักผม อันเป็นของรักให้กับชายหนุ่มไว้เป็นตัวแทนความทรงจำแล้วก็ดำดิ่นหายลับในท้องทะเล ไม่กลับมาปรากฏตัวให้ชายหนุ่มเห็นอีกเลยครับ ชายหนุ่มเศร้าโศกเสียใจมากครับ เขาเฝ้ารอคอยนางเงือกอยู่ที่หาดสมิหลาอยู่ทุกวัน แต่ก็ไม่เคยได้พบเธออีกเลย สุดท้ายเขาก็จากไปพร้อมกับความรักที่ฝังแน่นอยู่ในใจตลอดกาล ด้วยเรื่องราวความรักอันน่าเศร้าและกินใจนี่แหละครับ ที่ทำให้ชาวสงขลาได้สร้างรูปปั้นนางเงือกทองเหลืองขึ้นมาตั้งอยู่บนโขดหินริมหาดสมิหลา เพื่อรำลึกถึงตำนานความรักของนางเงือกผู้ซื่อสัตย์และเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเมืองสงขลาครับ รูปปั้นนี้ไม่ได้เป็นแค่จุดถ่ายรูปสวยๆนะครับ แต่มันคือตัวแทนของความรัก ความภักดี และความผูกพันที่ไม่มีวันสิ้นสุดครับ ทุกวันนี้เมื่อผู้คนไปเยือนหาดสมิหลา นอกจากจะได้ชมความงามของหาดชายแล้ว ก็ยังได้เรียนรู้เรื่องราวความรักอันแสนเศร้าของนางเงือกด้วยครับ ตำนานนี้ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมา ไม่ใช่แค่เพื่อความบันเทิงนะครับ แต่มันยังแฝงไปด้วยแง่คิดเกี่ยวกับความรัก การเสียสละ และการยอมรับในความแตกต่าง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของนางเงือกหาดสมิหลา รักต้องห้ามที่กลายเป็นรูปปั้นอันเป็นนิรันดร์ ฟังแล้วรู้สึกซาบซึ้งกับความรักของนางเงือกเลยใช่ไหมครับสำหรับผมแล้วตำนานนี้มันเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความรักที่แท้จริงนั้นสามารถอยู่เหนือกฎเกณฑ์และอุปสรรคใด ๆ ได้ครับ แม้ว่าจะไม่ได้สมหวังในแบบที่ตั้งใจ แต่ความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กันนั้น ก็จะยังคงอยู่ตลอดไป แล้วคุณล่ะครับ เคยไปเยือนหาดสมิหลาและถ่ายรูปกับรูปปั้นนางเงือกทองเหลืองบ้างไหมครับ หรือมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวความรักของนางเงือกองค์นี้บ้าง คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันได้เลยนะครับ ผมอยากรู้มากๆเลย ถ้าชอบเรื่องราวลี้ลับ ตำนานน่าค้นหาแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Whisper of Legend ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ